สวัสดีค่ะ สองยอดที่เห็นนั้นน่ะ หลายคนอาจจะรู้จักนะคะ ที่บ้านเราเรียกว่าจักรนารายณ์ บางคนก็เรียกว่าแปะตำปึง เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง เป็นยาดีด้วยนะคะ แล้วนอกจากนั้นน่ะ เคยดูในวิดีโอของคน น่าจะเป็นคนเวียดนาม เขาจะเวลาเขา พวกที่เป็นทหารนะคะ เวลาเขาจะไปรบเนี่ย เขาจะพกใบแปะตำปึงเนี่ยไปด้วย เพื่อความอุ่นใจแน่เลยค่ะ เขาเชื่อว่าพกใบนี้แล้วค่ะ จะทำให้ปลอดภัย อันนี้เป็นความเชื่อของแต่ละคน มาเล่าให้ฟังตามที่ได้ดูมาใน YouTube นะคะ ส่วนสรรพคุณนั้นลองเข้าไปดูใน Google คนที่เป็นเบาหวาน คนที่มีความดันโลหิตสูง ควรปลูกเอาไว้นะคะ ปลูกง่ายด้วย ที่บ้านเราเวลากลับไทยเห็นเขาปลูกกัน ปลูกเป็นไม้ประดับเลยค่ะ แล้วก็กินได้ด้วย มีอยู่วินมอเตอร์ไซค์หนึ่ง เขาปลูกใส่กระถางไว้เป็นยอดค่ะ เต็มกระถางเลย มีแต่ยอดอ่อนๆ พอมองไป หูย ทำไมเขาปลูกได้งามจัง พยายามที่จะปลูกให้เป็นแตกยอดเต็มกระถางแบบเขาปลูกไม่ได้ นอกจากโสมไทยค่ะ โสมไทยทำแบบนั้นได้ ลองหามาปลูกนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ มันจะมีสีเขียวกับสีม่วง แต่ต้นนี้ยังเล็กอยู่ค่ะ ก้านใบกับต้นน่ะจะเป็นสีม่วง คนจีนในเมืองนี้เขาก็ปลูกนะคะ มีคนจีนอยู่บ้านหนึ่งเขาปลูก ส่วนอันนี้เห็นไหมคะ พอโตแล้วเป็นสีเขียว กระจกมัว กระจกเลอะฝุ่นนะคะ อันนั้นก็เป็นดอกอ่อมแซบ กระจกขุ่นเลยข้างนอก มันยื่นมือออกไปเช็ดไม่ได้ เนี่ยค่ะ นู่น อันนั้นก็เป็นอ่อมแซบ ดอกอ่อมแซบ ดอกอ่อมแซบเนี่ย ต้นอ่อมแซบเนี่ย คนจีนเขาก็นิยมปลูก เขาบอกว่าเขาเอาไปทำซุป นู่นก็อ่อมแซบ อ่อมแซบปนกับย่านาง แล้วส่วนที่เป็นโค้งๆนี่เป็น เนี่ยค่ะ โค้งๆเนี่ย นี่ เป็นจักรนารายณ์นะคะ แปะตำปึง ขอให้รอดเถอะ เมื่อก่อนเนี่ยโตได้เก็บกินเลยตอนเนี้ย แต่เขาต้องรอด นี่ค่ะ นี่อีกต้นหนึ่ง นี่ เมื่อก่อนเนี่ยตัดเนี่ยค่ะ ตัดกิ่งแบบเนี้ย ตัดแล้วก็เอาไปปักลงในกระถางดิน ก็งอกขึ้นมาเป็นต้นใหม่ ทุกวันเนี้ยทำแล้วตาย อันนี้ก็ขอให้แตกยอดออกมาอีกนะ ย่านาง นั่นย่านางค่ะ ส่วนอันนี้เป็น หูเสือ หูเสือนี่ก็ดีนะ เพลี้ยไม่กินเลย ไม่มีเพลี้ยเลยค่ะ อยากจะตัดเครือย่านางให้เหลือสั้นๆ ย่านางจะได้แตกใบเยอะๆ แต่กลัวเขาตาย นะคะ เครือยาวเลย เอาไม้มา เนี่ย ไม้ที่เอามาปักไว้นี่ให้ย่านางยึดนะเนี่ย นี่ค่ะ นี่ก็เพลี้ยกิน เพลี้ยมันมาดูดน้ำเลี้ยงจากใบค่ะ อันนี้ก็เป็นผักปลัง ผักปลังแดง ยังไม่ได้ดึงออกค่ะ หูเสืออีก ปลูกง่ายจริงๆค่ะ หูเสือ ส่วนตรงนั้นในกระถางนั้นเป็นต้นของ กระบองเพชรที่กินได้ฮะ ลูกสีออกม่วงๆ แต่เนื้อข้างในเป็นสีบานเย็น ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่สละเวลาเข้ามาชม ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพให้ดีๆ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ